สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.3 ทุกๆคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว และวันนี้เราจะเรียนในหัวข้อการเปรียบเทียบความยาวและความสูง มาดูกันการเปรียบเทียบความยาวและความสูง เป็นการเปรียบเทียบว่าสิ่งไหนยาวกว่าสิ่งไหนสูงกว่า อย่างตัวอย่างที่คุณครูยกมาคือ รูปค้อนกับรูปไม้ปิงปอง คำถามถามว่าค้อนยาวกว่าไม้ปิงปองเท่าไหร่ ก่อนอื่นเลย เราต้องรู้ก่อนว่าค้อนกับไม้ปิงปองยาวเท่าไหร่ นักเรียนช่วยกันดูซิว่าค้อนยาวเท่าไหร่ คุณครูหาได้ว่าค้อนยาว 6 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตร ต่อไป ไม้ปิงปองยาว 3 เซนติเมตร 2 มิลลิเมตร เมื่อเรารู้ความยาวของสองสิ่งนี้แล้ว เราต้องนำสองสิ่งนี้มาลบกัน การลบไม่ได้ลบเหมือนที่เราลบเลขปกติแล้วนะคะลูก เราจะต้องมีหัว เพราะมันเป็นเรื่องของเซนติเมตร มิลลิเมตร เรามาดูว่าเราจะทำยังไง ก่อนอื่นเลย หน่วยของมันลงท้ายว่าเซนติเมตรกับมิลลิเมตร เราก็ใส่หัวก่อนเลย ใส่เซนติเมตรเข้าไป ใส่มิลลิเมตรเข้าไป เสร็จแล้วนำเลขมากตั้งก่อนก็คือ 6 มันบอกว่า 6 เซนติเมตร เราก็ใส่เข้าไปให้ตรงกับเซนติเมตร 5 มันบอกว่า 5 มิลลิเมตร เราก็ใส่เข้าไปให้มันตรงกับมิลลิเมตร ต่อไป ไม้ปิงปอง ไม้ปิงปองยาว 3 เซนติเมตร 3 เซนติเมตร ใส่เข้าไปตรงเซนติเมตร 2 มิลลิเมตร ใส่เข้าไปตรงมิลลิเมตร เสร็จแล้วใส่เครื่องหมายลบเข้าไป เมื่อใส่แบบนี้เสร็จแล้วเราจะทำการลบกัน 5 ลบ 2 ได้ 3 6 ลบ 3 ได้ 3 เพราะฉะนั้นค้อนยาวกว่าไม้ปิงปอง 3 เซนติเมตร 3 มิลลิเมตรนะคะ ข้อนี้ เราไปดูอีกตัวอย่างสำหรับตัวอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมกับรูปส้ม ซึ่งคำถามถามว่า รูปสี่เหลี่ยมยาวกว่าส้มเท่าไหร่ เราต้องรู้ก่อนว่า รูปสี่เหลี่ยมยาวเท่าไหร่ ส้มยาวเท่าไหร่ เรามาดูกันค่ะว่า รูปสี่เหลี่ยมยาว 7 เซนติเมตร ส้มยาว 2 เซนติเมตร 4 มิลลิเมตร การเปรียบเทียบก็คือการลบ ในเรื่องของเซนติเมตร มิลลิเมตร เราจะไม่ลบเลขเหมือนลบเลขปกติ เราจะต้องมีหัวด้วย ก็คือเราจะต้องใส่หัวเข้าไป เพราะมันมีหน่วยเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตร เราก็ใส่หัวเข้าไปคือเซนติเมตร และก็ใส่มิลลิเมตรเข้าไป แล้วก็ใส่ตัวเลขเข้าไป รูปสี่เหลี่ยมยาว7เซนติเมตรก็ใส่เลข7ตรงเซนติเมตร ตรงมิลลิเมตรมีไหมคะ ไม่มีให้ใส่เลข0เข้าไปค่ะ ต่อไปส้มยาว2เซนติเมตรก็ใส่ตรงเซนติเมตร4มิลลิเมตรก็ใส่ตรงมิลลิเมตร เสร็จแล้วใส่เครื่องหมายลบ พอใส่เครื่องหมายลบเสร็จทีนี้เรามาลบกัน0ลบ4ได้ไหม0ลบ4ไม่ได้ เมื่อลบ4ไม่ได้ต้องไปยืมจาก7มา7คือฝั่งของเซนติเมตร มิลลิเมตร ไปยืม7มา ไปยืมมา1เซนติเมตรถูกไหมคะ7เหลือ6เซนติเมตร0กลายเป็น10มิลลิเมตรนะคะลูก เพราะว่า1เซนติเมตรที่เรายืมมาเมื่อเรามาเปลี่ยนเป็นมิลลิเมตรคือมันได้10มิลลิเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะลบเลขได้แล้ว10ลบ4เหลือ6นะคะ ต่อไป6ลบ2เหลือ4ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่ารูปสี่เหลี่ยมยาวกว่าส้ม4เซนติเมตร6มิลลิเมตรนะคะ ต่อไปตัวอย่างต่อไป โจทย์บอกว่า ริบบิ้นยาว8เซนติเมตร3มิลลิเมตร ปากกายาว3เซนติเมตร6มิลลิเมตร ริบบิ้นยาวกว่าปากกาเท่าไหร่ เหมือนเดิมค่ะ เราก็ใส่วิธีทำลงไป หน่วยของมันที่ให้มาในโจทย์มีคำว่าเซนติเมตร เราก็ใส่หัวเซนติเมตรเข้าไป แล้วก็อีกอันนึงคือมิลลิเมตรใส่เข้าไป เสร็จแล้วใส่ตัวเลขค่ะ8เซนติเมตรใส่ให้ตรง3ใส่ตรงมิลลิเมตร ต่อไปปากกา3เซนติเมตรใส่ให้ตรงเซนติเมตร6ใส่ให้ตรงมิลลิเมตร แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบ ทีนี้เหมือนเดิมค่ะ3มันลบ6ได้ไหม3มันลบ6ไม่ได้ เมื่อไม่ได้มันต้องไปยืม8มา3ไปยืม8มา8เหลือ7 3กลายเป็น13เพราะยืมมา1เซนติเมตร1เซนติเมตรมี10มิลลิเมตร เพราะฉะนั้น10มาบวกกับของเดิมที่มีอยู่แล้วคือ3ก็จะได้เป็น13พอเราทำอย่างนี้เสร็จ เราก็มาลบกันทีนี้ 13 ลบ 6 เหลือ 7 ต่อไป 7 ลบ 3 เหลือ 4 คำตอบของข้อนี้คือ ริบบิ้นยาวกว่าปากกา 4 เซนติเมตร 7 มิลลิเมตรค่ะ วันนี้เราเรียนในเรื่องของการเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบก็คือการลบ เพราะฉะนั้นหวังว่าเด็กๆจะมีความเข้าใจและสามารถทำการบ้านของคุณครูได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ